สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Achi Channel นะครับ วันนี้อาชิจะมาสอนทำขนมกล้วยนะครับ ขนมไทยอร่อยๆง่ายๆนะครับผม เริ่มเลยนะครับ ใช้วัตถุดิบก็คือกล้วยน้ำว้าสุกงอมมากๆเลยนะครับ นำไปบดนะครับ ตามชอบใจเลยนะครับ บดละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ได้นะครับ หรือนำไปปั่นก็ได้นะครับ วัตถุดิบก็จะมีแป้งมันนะครับ แป้งสาลีนะครับ มีน้ำตาลนะครับ มีกะทิ แล้วก็มีเกลือเท่านั้นเองนะครับ ใส่ทุกอย่างนะครับ เข้ากันเลยนะครับ นำน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ไปในไมโครเวฟก่อนนะครับ ไปทำให้มันละลายก่อนนะครับ การใช้น้ำตาลมะพร้าวทำให้ขนมของเรามีกลิ่นหอมเพิ่มมากขึ้นนะครับ ใส่กะทิลงไปเลยนะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆคนนะครับ คนไปทางเดียวกันนะครับผม ส่วนอาชิใช้แบบกล้วยน้ำว้าสุกงอมนะครับ แต่บดแบบว่าไม่ละเอียดมากนะครับ เวลาทานจะได้ texture ในการกินที่แบบกรึบๆของกล้วยน้ำว้านะครับผม นี่คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เทน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับผม นี่กลิ่นของน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยจะหอมหวานมากเลยนะครับ โดยไม่ต้องใส่แต่งกลิ่นใดๆเลยนะครับ คนไปเลยนะครับ คนให้เข้ากันนะครับผม หลังจากนี้ก็ไปตั้งไฟรอได้เลยนะครับ นี่มีเนื้อกล้วยนิดนึงนะครับผม เตรียมถาดรองเตรียมถ้วยตะไลเรียบร้อยแล้วก็นำมาหยอดได้เลยนะครับ ขนมมันจะไม่ฟูมากนะครับ เราใส่ให้ประมาณล้นถ้วยก็ได้นะครับผม พอใส่เสร็จปุ๊บ เราก็ไปวางที่นี่เลยนะครับ เราเตรียมนึ่งได้เลยนะครับ นึ่ง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับ พอได้ครบ ยี่สิบห้า นาทีก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ นำลงมาตั้งไว้ให้เย็นแล้วก็พร้อมรับประทานได้เลยนะครับผม สีหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ รับรองอร่อยหนึบแน่นอนเลยนะครับ เรารอให้มันเย็นสักครู่หนึ่งนะครับ ค่อยตักออกจากถ้วยตะไลนะครับ นี่จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองชิมหน่อยนะ อืม อร่อยมากๆเลย อร่อยสุดยอดเลย ไปลองทำกันดูนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ